ปัจจุบันผู้คนส่วนใหญ่หันมาให้ความสนใจกับการดูแลสุขภาพมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และมีคุณค่าทางโภชนาการสูง โดยเฉพาะข้าวที่ถือเป็นอาหารหลักของคนไทย ซึ่งมีอยู่หลากหลายพันธุ์ โดยแต่ละชนิดให้คุณค่าทางโภชนาการที่แตกต่างกันออกไป
เออ นี่เธอ ยุคแห่งเทรนด์สุขภาพมาแรงแบบนี้ ฉันอยากจะรู้จริงๆเลยว่า คนส่วนใหญ่เขาเลือกซื้อข้าวแบบไหนกันบ้างนะเธอพอจะรู้หรือเปล่า รู้สิ ข้าวเนี่ยนะเธอ มีให้เลือกเยอะมากเลยนะ มีทั้งข้าวขาว ข้าวกล้อง ข้าวสี แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนเลยล่ะ อย่างเช่นอันนี้ ข้าวพันธุ์กขสี่สาม ข้าวชนิดนี้นะ สีแล้วก็ความนุ่ม ก็จะคล้ายๆกับข้าวหอมมะลิจ้ะ แต่ค่าดัชนีน้ำตาลเนี่ยก็จะมีน้อยกว่า ส่วนใหญ่ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก ผู้ป่วยโรคไตก็ทานได้ และที่สำคัญนะ มีสารอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายเยอะมากๆเลยล่ะ หรือจะเป็นข้าวยอดฮิตแห่งยุค ต้องนี่เลย ข้าวมะลินินสุรินทร์ สุดยอดข้าวที่มีสารอาหารหลากหลายชนิดที่ช่วยชะลอวัย มีสารต้านอนุมูลอิสระ และยังมีสารที่ช่วยยับยั้งการเกิดโรคมะเร็งได้อีกด้วยนะ และข้าวนี้ก็เหมือนกันนะ ข้าวหอมมะลิแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ายังไม่เคยลองแล้วก็บอกเลยว่าต้องลองจ้ะ รับรองว่าหอม นุ่ม อร่อยแน่นอน เนี่ยแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะเธอ จริงๆแล้วยังมีข้าวอีกหลายชนิดมากที่มีประโยชน์กับร่างกายของเรา แล้วก็เหมาะมากๆที่จะเลือกทานในยุคที่ทุกคนต้องหันมาใส่ใจสุขภาพแบบนี้จ้ะ ว้าว ดีจังเลย แต่ว่านะ อย่างข้าวสีขาวเนี่ย สีข้าวมันก็คล้ายๆกัน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะว่ามันไม่ไปปนกับข้าวพันธุ์อื่น ง่ายนิดเดียวเองเธอ ดูบนถุงข้าวเลยนะ ถุงไหนที่มีเครื่องหมายรับรองข้าวพันธุ์แท้นะ ก็แสดงว่าไม่มีการปนกับข้าวพันธุ์อื่น อันนี้กรมการข้าวเขารับรองเองเลยนะ โดยเครื่องหมายรับรองเนี่ย ก็จะเป็นการการันตีได้เลยว่า ข้าวทั้งหมดนี้ได้ผ่านกรรมวิธีการผลิตที่ได้รับมาตรฐานครบถ้วนทุกขั้นตอนจ้ะ และที่สำคัญนะ บนข้าวทุกถุงจะมี คิว อาร์ Code ให้ตรวจสอบถึงแหล่งที่มาได้อีกด้วย รู้ถึงขนาดว่าชาวนาคนไหนปลูกข้าวถุงนี้ให้เราเลยล่ะ เพราะงั้นมั่นใจได้เลยว่าข้าวทุกถุงเป็นข้าวพันธุ์แท้คุณภาพอย่างแน่นอนจ้ะ แล้วปัจจุบันข้าวพันธุ์แท้ที่ได้รับการรับรองเนี่ยมีมากถึง สิบสี่ พันธุ์ให้เลือกเลยนะ จะบอกให้ จริงดี ไป งั้นเราไปเลือกซื้อข้าวพันธุ์แท้กันเถอะ ดีต่อใจ ดีต่อร่างกาย สบายใจด้วยแน่นอน
เลือกซื้อข้าวให้ได้พันธุ์แท้ ดูให้แน่ต้องมีเครื่องหมายรับรองมาตรฐาน กรมการข้าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์